ขอเสียงดังๆต้อนรับมังกรทองเมืองโอ่งโรงเรียนสารสิทธิ์พิทยาลัยเอ และคู่แข่งของพวกเขาเจ้าของฉายาลูกพิกุลเฉยๆจากสงขลาโรงเรียนวรนารีเฉลิมเอ
หาเพื่อนอยู่มาที่โอมินข้ามลูกนี้มานะฮะคะแนนแรก มาตะวันคลิกลูกนี้ตะวันชูดไม่ลงครับยัง rebound ได้แล้วซ้ำอีกทีได้ฟาวล์ ลงครับ ลูกแถมครับ ลงไปครับตามมาสอง
ที่เฉลิม rebound ได้ครับบอลอยู่ที่กล้าครับกล้าได้เข้าไปวางที่ขวาลงไปครับน้ำเป็นเจ็ดต่อสามครับ
ลงไปครับ มาสี่ต่อเจ็ดครับ แล้วสมายชูดสองคะแนน ลงไปครับแล้ว อีกทีนึงครับ
เจ็ดวินาทีครับเย่ครับเจอกับซานครับ เย่จะเล่นเองครับ
เรียบร้อยครับ
ได้ฟาวลงครับ ไม่ลงครับ ยังเหลืออีก ลงไปครับเสมอแล้วครับสิบสองต่อสิบโกมินโกมินชุดสองคะแนนออกไปคะแนนเดียวครับไม่ลงสกายเก็บได้ให้โกมินแล้วโดนฟาวครับ ก็จะ ลูกแรกลงไปครับ ลูกที่สองครับ ก็ลงครับ และชูลูกนี้อ้อม หมดเวลาครับเป็นทางวรนารีเฉลิมเอครับเอาชนะไปได้สิบสี่ต่อสิบสองครับ ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นวรนารีเฉลิมเอครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นทีมแรกครับ
ดังๆต้อนรับเมืองคนดีสีเมืองสุราษฎร์โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาเซ และคู่แข่งของพวกเขาเจ้าของฉายากันคอนหวานเจี๊ยบโรงเรียนกัลยาณีธรรมราชเอ
เอาละครับมาถึงคู่ที่สองของรอบแปดทีมสุดท้ายครับ
ครับผม เซนมองแล้วสองคะแนนจังหวะนี้ไม่ลงครับแต่ได้ฟาวล์
ได้ฟาวล์สองลูกด้วยครับชูลูกโทษสองลูกครับ
ลูกแรกของเซนครับลงไป แต้มแรกครับจาก ศูนย์ลูกที่สองครับ ไม่ลงครับ เอามือของเซนเซนจะสองคะแนนไหมเซนเลือกมาข้างในแล้ววางลูกนี้ได้ด้วยครับ เอาห่างๆไปเป็นห้าต่อสองครับ
เอาครับเป็นฝ่ายบุกบ้างแล้วแล้วซีอ้าวฟาวลงด้วยครับเอาครับงงเลยครับซี
โอ้ เป็น
จุดไม่ลงแล้ว
วะ
rebound ได้เลยซีซียังไงครับออกมา ออกมา แล้วเป็นมาจริงครับเป็นสองคะแนน
โอ้แล้วโดนฟาวล์ครับ
เอาครับ สองคะแนนครับ แต่ยังไง
เอาครับเอาครับได้
เอาครับ ชูดอีกลูกหนึ่งจบเลยครับ
ได้มาก่อน
เพน
สูตรลูกที่สองของเซนลูกนี้ไม่ลงครับเอาครับต่อ
เอาละครับยังมีโอกาสอยู่ครับ
ต่อ
ทางด้านกัลยาณีศรีธรรมราชครับต่อ
แล้วฟาวครับโอ้โหแล้วเป็นฟาวครั้งที่เจ็ด
เอาครับหนักเข้าไปอีก
ลูกแรกครับ
เอาลูกแรกไม่ลงครับ
เอาครับยังมีโอกาสครับที่เบาได้ครับ
เอาครับลูกสองครับ
ถ้าไม่ลง ลงครับเอาแล้วครับ
เอาครับลงครับเอาแล้วยัง rebound ได้ครับโอเคคะแนนเดียวทั้งสองทีมครับแล้วเซนมาเซนเจอขวางอยู่บอลมาถึงซีออกมาที่บีมบีมขึ้นมาจังหวะนี้เรียบร้อ
เรียบร้อยครับโอ้
ย
สะใจจัดครับโอ้โห แม่ โอ้โหเหลือจะเชื่อครับเอาไม่เป็นไรครับปีหน้าเอาใหม่ แม่เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะครับนะครับ
เอาครับทำให้สุราษฎร์วิทยาซีครับจะเข้าไปพบกับวรนารีเฉลิมเอครับ เห็นแล้วก็อยากจะไปพักผ่อนเหลือเกินครับแต่เราต้องกลับกรุงเทพครับ
ขอเสียงดังๆต้อนรับไลท์เฮาส์ไม่เร้าใจได้ไงโรงเรียนหัวหินวิทยาลัยเซ และคู่แข่งของพวกเขาสุดหล่อเมืองกาญโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์เบ
อยู่ที่โฟกัสครับ โฟกัสข้ามมาจ่ายตัดหลังให้เพื่อนลูกนี้แล้วเป็นคะแนนครับอ่าปุนครับ แล้วกรรมการเป่าฟาวล์ฮะ ได้ฟาวล์ลงด้วยครับ
บุญครับชุดลูกโทษครับ ลงไปครับขึ้นนำสองต่อศูนย์ครับ ครับโฟกัสสองคะแนน ไม่ลงครับภูริ rebound ได้ ยัดมาชิงแป้นลงไปครับภูครับ
แล้วทาง
ดีดมาให้ทางนิกครับ มาสกรีนให้ครับอูโน่ แล้วจะยิงสองคะแนนครับนิกลงไปครับเสมอเป็นเจ็ดต่อเจ็ดครับ
เอาแล้ว
นิกครับจะเจอกับโฟกัสครับ ยัดมาให้ดินก่อนครับ ดินจะเป็นมุมลูกนี้ ลงไปครับขึ้นนำเป็นแปดต่อเจ็ดครับแล้วสองคะแนนจากปูน ลงเหมือนกันครับพลิกกลับมานำครับเป็นเก้าต่อแปดครับ
โอ้ แล้วยังไงฮะจังหวะนี้ยังไงครับจ่ายให้ข้างในแล้วดิน
ดิน reverse ไปลงครับ
ไม่ลงครับแล้ว ตอนยังเป็นของใครครับ
เป็นของ
เป็นของ
ทาง
การจนานุเคราะห์ครับ
กาญจนา โอ้โหสุดท้ายเป็นกาญจนานุเคราะห์บีครับ
โอ้นี่ครับ
โอ้โห
กองเชียร์กาญจนานุเคราะห์บ้าคลั่งกันเลยฮะ
โอ้โหชนะไปเก้าต่อแปดครับ นึกว่าดินจะนำชัยแต่กลายเป็นปุนครับที่ต่อ รอบรองชนะอ่าเป็นกาญจนานุเคราะห์บีครับที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ
ขอเสียงดังๆต้อนรับเมืองคนดีศรีเมืองสุราษฎร์โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาเบ และคู่แข่งของพวกเขาทีมเจ้าของฉายาแท่งอ้อมค่ายโรงเรียนเบญจมาราชูทิศนครศรีธรรมราช
เอาครับ ยังปล่อยให้โฟโต้เล่นโฟโต้มาข้างในหมุนหนึ่งทีแล้วเฟดมาได้ครับแต้มแรก ซันซันเสียบอลให้กับนาวิน นาวิน
อ๋อครับชูสองคะแนนแล้วก็ลงไปครับแม่มาแล้วครับโอ้โห
ให้ครับสองคะแนนเอาครับบิ๊กแซงขึ้นนำเป็นห้าต่อสี่ครับหายไปเยอะเหมือนกันครับเป็นจะมาราชูทิศนครราชสีมา แล้ว
แล้ว
โต
อ๋อเอาครับเสมอกันแล้วครับ
ยี่สิบวินาทีสุดท้ายนาวินมองหาเพื่อนจ่ายยัดมาให้กับเชฟ
ให้เชฟ
เชฟ เชฟมาเองแล้วจังหวะนี้ไม่มีใครวางเรียบร้อยครับหนึ่งแต้มได้มาก่อนแล้วอานัทขอสองคะแนนซัดไปครับได้ครับเล่นต่อครับโฟโต้โฟโต้โฟโต้โยกเจอกันแล้วชูดมาเรียบร้อ
เรียบร้อยครับโอ้โห
ย
เรียบร้อยเลยครับแม่ โอ้โหกองเชียร์กรี๊ดเลยครับ
บอกโหนี่ครับคุณพ่อ
โอ
กองเชีย้ร์ โอ้โหโดดเลยครับ แต่ก็ทำให้เบญจมาราชูทิศนครศรีธรรมราชจะเข้าไปพบกับกาญจนานุเคราะห์บีครับ ได้